สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิด 31 ตุลาคม 2024 หุ้นร่วงลงเนื่องจากผลประกอบการกดดันหุ้นเทคโนโลยีรายใหญ่ S&P 500 NASDAQ และดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดการซื้อขายเดือนนี้ด้วยการขาดทุน โดย Investopedia เผยแพร่เมื่อ 31 ตุลาคม 2567 เวลา 18:27 น.ตามเวลาในสหรัฐแปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน ดัชนีหลักในสหรัฐปิดตัวลงอย่างรวดเร็วในวันพฤหัสบดี โดยมีการขายหุ้นเทคโนโลยีรายใหญ่เป็นหลัก ขณะที่นักลงทุนประเมินรายงานผลประกอบการจำนวนมาก และเตรียมตัวรับผลประกอบการจากบริษัทอื่น ๆ ที่จะประกาศหลังการปิดตลาดดัชนี NASDAQ Composite ลดลง 2.8% ขณะที่ S&P 500 และดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ลดลง 1.9%และ 0.9%ตามลำดับ วันพฤหัสบดีนี้เป็นวันที่ 2 ติดต่อกันที่ NASDAQ นำการปรับตัวลง หลังจากที่ดัชนีซึ่งเน้นกลุ่มเทคโนโลยีนี้แตะจุดสูงสุดใหม่ เป็นประวัติการณ์ในช่วงต้นการซื้อขายของเมื่อวาน จากการร่วงลงอย่างหนักในวันพฤหัสบดีทำให้ดัชนีหลักบันทึกการขาดทุนในเดือนตุลาคม ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ NASDAQ ไม่สามารถทำกำไรในรายเดือนขณะที่ S&P 500 และดาวโจนส์ที่มีสถิติชนะติดต่อกัน 5 เดือนก็ถูกหยุดลงเช่นกัน หุ้นเทคโนโลยียังคงเป็นที่สนใจอีกครั้งในวันพฤหัสบดี โดย Microsoft ร่วงลง 6.1%หลังจากผลประกอบการน่าผิดหวัง ขณะที่หุ้น Meta แพลตฟอร์มลดลง 4.1%หลังจากเผยผลประกอบการรายไตรมาสและประกาศแผนเพิ่มการใช้จ่ายในด้านปัญญาประดิษฐ์ ส่วน Apple Amazon และ Intel ก็ปรับตัวลดลงก่อนการประกาศผลประกอบการหลังปิดตลาด หุ้นผู้นำด้าน AI อย่าง Nvidia ปิดตัวลง 4.7%ในบรรดาหุ้นที่เคลื่อนไหวหลังประกาศผลประกอบการอื่นๆ บริษัทผู้ผลิตยายักษ์ใหญ่เมอร์กลดลง 2.4%ผู้ผลิตเบียร์ AB InBev ร่วง 5.6%และบริษัทเรียกรถ Uber เทคโนโลยีลดลง 9.3%ส่วน Robinhood Market และผู้ให้บริการสตรีมมิ่ง Roku ลดลงมากกว่า 16%ขณะที่หุ้น Comcast เพิ่มขึ้น 3.4%หลังจากรายงานผลประกอบการดีกว่าที่คาดและคาวาน่าซึ่งเป็นผู้ขายรถยนต์มือสองออนไลน์ก็พุ่งขึ้นถึง 19%หุ้นของ Super Micro Computer ร่วงลงเป็นวันที่ 2 ติดต่อกัน เนื่องจากนักลงทุนยังคงตอบสนองต่อข่าวที่ผู้ตรวจสอบบัญชีของผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์รายนี้ได้ลาออก โดยหุ้นลดลงอีก 12%ในวันพฤหัสบดี หลังจากร่วงลง 33%เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ส่งผลให้ราคากลับไปใกล้เคียงกับจุดเริ่มต้นของปีนี้ หุ้นที่เคลื่อนไหวมากที่สุดใน S&P 500 วันพฤหัสบดีนี้ หุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ หุ้นที่ลดลงมากที่สุดใน S&P 500 คือหุ้นของ Huntington Ingalls Industry ซึ่งเป็นบริษัทต่อเรือทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐที่ร่วงลง 26.2%รายได้และกำไรต่อหุ้นในไตรมาสที่ 3 ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ และ Huntington Ingalls ได้ลดคาดการยอดขายตลอดทั้งปี โดยบริษัทกล่าวว่าความไม่แน่นอนเกี่ยวกับข้อตกลงกับกองทัพเรือสหรัฐ รวมถึงปัญหาด้านแรงงานและห่วงโซ่อุปทานมีส่วนทำให้ภาพรวมธุรกิจต่อเรืออ่อนแอลง หุ้นเอสเต้ ลอเดอร์ร่วงลง 10.9% หลังจากบริษัทเครื่องสำอางหรูยกเลิกการคาดการณ์ภาพรวมตลอดทั้งปี และลดเงินปันผลลง ผู้ผลิตเครื่องสำอางยังรายงานรายได้รายไตรมาสและยอดขายออร์แกนิกที่ลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว โดยกล่าวถึงความอ่อนแอในตลาดการท่องเที่ยวของจีน และเอเชียเอสเต้ ลอเดอร์ยังประกาศปรับเปลี่ยนผู้นำโดยสเตฟานเดอลาฟาวรีจะเข้ารับตำแหน่ง CEO ในต้นปีหน้า หุ้นของ Aptiv ผู้จัดหาเทคโนโลยียานยนต์ลดลง 17.7% หลังจากการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ 3 โดยปัญหาการผลิตในอุตสาหกรรมรถยนต์ การลดการจัดตารางการผลิตของลูกค้าและอุปสรรคในการเปลี่ยนผ่าน สู่อนาคตของยานยนต์ไฟฟ้า ส่งผลกระทบต่อผลประกอบการของ Aptiv อย่างไรก็ตามบริษัทกล่าวว่าได้มีการลดค่าใช้จ่ายเพื่อตอบสนองต่อสภาวะที่ยากลำบากนี้ หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง หุ้นของ Paycom Software พุ่งขึ้นอย่างมากในวันพฤหัสบดี โดยเป็นหุ้นที่ปรับตัวขึ้นสูงสุดใน S&P 500 ด้วยกำไร 21.3% บริษัทซอฟต์แวร์ด้านการจ่ายเงินเดือน และการจัดการทรัพยากรบุคคลรายนี้รายงานยอดขายและกำไรที่สูงกว่า การคาดการณ์ในไตรมาสที่ 3 โดยความแข็งแกร่งของตลาดแรงงาน ช่วยกระตุ้นความต้องการโซลูชันการจัดการพนักงานของบริษัท หุ้น Entergy พุ่งขึ้น 15.2%หลังจากบริษัทสาธารณูปโภคไฟฟ้าในรัฐลุยเซียนาเอาชนะการคาดการณ์กำไรไตรมาสที่ 3 และปรับเพิ่มคาดการณ์รายได้ทั้งปีการลดต้นทุนช่วยให้กำไรดีกว่าที่คาดแม้ว่ารายได้ลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งต่ำกว่าที่คาดการไว้ Entergy ยังประกาศแผนสำหรับโครงการพลังงานสะอาดหลายโครงการด้วย ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์กระดาษและเยื่อกระดาษ International Lab มีผลกำไรไตรมาสที่ 3 สูงกว่าที่คาดการณ์ส่งผลให้หุ้นของบริษัทปรับตัวขึ้น 13.3%นอกจากนี้ International Paper ยังกล่าวว่า บริษัทอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นของการพิจารณาทางเลือกเชิงกลยุทธ์สำหรับธุรกิจเส้นใยเซลลูโลสทั่วโลก และประกาศปิดโรงงานในเมืองจอร์จทาวน์รัฐเซาท์แคโรไลนา มาดูหุ้นเด่นรายตัวกันสักหน่อย กำไรของ Apple ต่ำกว่าคาดการณ์ Apple รายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 4 ซึ่งยอดขายดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ แต่กำไรต่ำกว่าที่คาด บริษัทผู้ผลิต iPhone มียอดขายทำสถิติใหม่ในช่วงเดือนกันยายนอยู่ที่ 94.93 พันล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 6%จากปีที่แล้ว และสูงกว่าค่าประมาณการที่นักวิเคราะห์จาก Visible Alpha คาดการไว้ที่ 94.58 พันล้านดอลลาร์ รายได้สุทธิอยู่ที่ 14.74 พันล้านดอลลาร์ หรือ 97 เซนต์ต่อหุ้น ต่ำกว่าคาดการณ์ที่ 22.49 พันล้านดอลลาร์ หรือ 1.48 ดอลลาร์ต่อหุ้น หลังหักค่าใช้จ่ายภาษีครั้งเดียว 10.2 พันล้านดอลลาร์ ที่สะท้อนผลกระทบจากการกลับคำตัดสินของศาลยุติธรรมทั่วไปของยุโรป เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ของสหภาพยุโรปเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสนับสนุนที่ทำให้เกิดการบิดเบือนการแข่งขันในตลาดเสรี EPS ที่ปรับปรุงจะอยู่ที่ 1.46 ดอลลาร์ต่อหุ้น Apple มีรายได้จาก iPhone อยู่ที่ 46.22 พันล้านดอลลาร์สูงกว่าคาดการณ์ที่ 45.32 พันล้านดอลลาร์ อย่างไรก็ตามการเปิดตัว iPhone 16 ในวันที่ 20 กันยายน มีเวลาเพียงไม่ถึง 2 สัปดาห์ในไตรมาสนี้ ทำให้รายได้ส่วนใหญ่มาจาก iPhone 15 และรุ่นก่อนหน้า ผลประกอบการนี้เกิดขึ้นขณะที่บริษัทกำลังเปิดตัวฟีเจอร์ Apple Intelligence ซึ่งรวมถึงการอัปเดต iOS ฟรีสำหรับ iPhone 16 และอุปกรณ์อื่น ๆ ที่ปล่อยออกมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หุ้นของ Apple ลดลง 2%ในการซื้อขายหลังเวลาทำการ Amazon พุ่งขึ้นหลังตลาดปิดจากกำไรที่สูงกว่าคาดและการเติบโตของธุรกิจคลาวด์ หุ้นของ Amazon พุ่งขึ้นในการซื้อขายหลังตลาดปิดในวันพฤหัสบดี หลังจากบริษัทประกาศผลประกอบการไตรมาส 3 ที่ดีกว่าคาดการณ์จากการเติบโตของธุรกิจคลาวด์และโฆษณา โดยรายงานยอดขายสุทธิที่ 158.9 พันล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 11%จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า และสูงกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ 157.3 พันล้านดอลลาร์ ตามการคาดการณ์ที่รวบรวมโดย Visible Alpha กำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้นมากกว่า 50%มาอยู่ที่ 1.43 ดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ หุ้น Amazon พุ่งขึ้นเกือบ 5%ในการซื้อขายหลังตลาดปิดในวันพฤหัสบดี หลังจากที่ร่วงลงมากกว่า 3%ในการซื้อขายปกติ ทั้งนี้หุ้นของ Amazon เพิ่มขึ้น 22%ตลอดทั้งปีนี้ก่อนที่จะพุ่งขึ้นจากผลประกอบการซึ่งเพิ่มขึ้นมากกว่า NASDAQ Composite ในช่วงเวลาเดียวกัน รายได้ของ Amazon Web Services ซึ่งเป็นหน่วยงาน Cloud Computing ของบริษัทเพิ่มขึ้น 19%สู่ 27.4 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งใกล้เคียงกับที่คาดการณ์การเติบโตของรายได้ในส่วนนี้ได้เร่งตัวขึ้นเป็นหลักสิบปลายๆในปีนี้ หลังจากอยู่ในระดับหลักสิบต้นๆในปี 2023 Amazon คาดการณ์ยอดขายสุทธิไตรมาส 4 จะอยู่ระหว่าง 183.5 พันล้านดอลลาร์ถึง 188.5 พันล้านดอลลาร์ โดยจุดกึ่งกลางของช่วงนี้ต่ำกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ 186.4 พันล้านดอลลาร์ตาม Visible Alpha ยอดขายโฆษณาเพิ่มขึ้น 19%เป็น 14.3 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งใกล้เคียงกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ถือเป็นหนึ่งในแหล่งรายได้ที่เติบโตเร็วและสดใสที่สุดของ Amazon ค่าใช้จ่ายในการลงทุนเพิ่มขึ้น 5%จากปีก่อนเป็น 22.2 พันล้านดอลลาร์ โดย Amazon ซึ่งกำลังแข่งขันในด้าน AI กับคู่แข่งในกลุ่ม Cloud Computing อย่าง Microsoft และ Alphabet ได้เพิ่มการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของศูนย์ข้อมูลอย่างมีนัยสำคัญในปีนี้ หุ้น Intel พุ่งขึ้นในการซื้อขายหลังตลาดปิดเนื่องจากยอดขายสูงกว่าคาด Intel รายงานรายได้ไตรมาส 3 ที่สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการส่งผลให้หุ้นพุ่งขึ้น หลังการปิดตลาดในวันพฤหัสบดี แม้ว่าขาดทุนจะมากขึ้นรายได้ไตรมาส 3 ของผู้ผลิตชิปลดลง 6%เมื่อเทียบกับปีที่แล้วอยู่ที่ 13.3 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าคาดการณ์เฉลี่ยของนักวิเคราะห์ที่ 13.03 พันล้านดอลลาร์ตามข้อมูลจาก Visible Alpha Intel รายงานขาดทุน 16.6 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าที่คาดหลังจากรายงานขาดทุน 1.61 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่ 2 เนื่องจากบริษัทกำลังดำเนินการลดต้นทุนโดยปีที่แล้ว บริษัทเคยรายงานกำไรประมาณ 300 ล้านดอลลาร์ Intel คาดการรายได้ไตรมาส 4 จะอยู่ระหว่าง 13.3 พันล้านดอลลาร์ถึง 14.3 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าคาดการณ์เฉลี่ยของนักวิเคราะห์ที่ 13.66 พันล้านดอลลาร์ โดยคาดว่าจะขาดทุน 24 เซนต์ต่อหุ้น ซึ่งมากกว่าขาดทุนที่นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ 12 เซนต์ต่อหุ้น ผลประกอบการของ Intel มาพร้อมกับความพยายามในการฟื้นฟูธุรกิจ หลังจากสูญเสียส่วนแบ่งตลาดให้กับคู่แข่ง และพลาดโอกาสสำคัญในการเกาะกระแสความต้องการที่เพิ่มขึ้นของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หุ้นของ Intel ร่วงลงในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เนื่องจากมีความกังวลเกี่ยวกับความสามารถในการฟื้นตัวของบริษัท หลังจากรายงานผลขาดทุนที่มากขึ้นเกินคาดในไตรมาสก่อน และประกาศลดจำนวนพนักงานจำนวนมาก หุ้นของ Intel เพิ่มขึ้น 9%ในการซื้อขายหลังตลาดปิด โดยหุ้นของบริษัทลดลงมากกว่า 57%ตลอดทั้งปีจนถึงการปิดตลาดวันพฤหัสบดีทำให้เป็นหนึ่งในหุ้นที่มีผลงานแย่ที่สุดใน S&P 500 ปีนี้ หุ้น Estée Lauder ร่วงจากปัญหาตลาดจีน และการลดเงินปันผล หุ้นของ Estée Lauder ร่วงลง 20%ในวันพฤหัสบดี หลังจากบริษัทผู้ผลิตสินค้าความงามหรู เตือนเกี่ยวกับความอ่อนแอในตลาดจีน และการท่องเที่ยวในเอเชีย ยกเลิกการคาดการณ์รายได้ตลอดทั้งปี และประกาศลดเงินปันผล ข่าวนี้เกิดขึ้นหนึ่งวันหลังจากบริษัทแต่งตั้งสเตฟานเดอลาฟาวรีเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารคนใหม่ มีผลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2025 เอสเต้ลอเดอร์รายงานรายได้ไตรมาสแรกปีงบประมาณ 2025 ลดลง 4%จากปีที่แล้วอยู่ที่ 3.36 พันล้านดอลลาร์ ขณะที่นักวิเคราะห์ที่ Visible Alpha คาดการไว้ที่ 3.37 พันล้านดอลลาร์กำไรต่อหุ้น EPS ที่ปรับปรุงแล้วอยู่ที่ 0.14 ดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าที่คาดไว้ ยอดขายเชิงออร์แกนิกลดลง 5%ซึ่งบริษัทระบุว่าเกิดจากความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ลดลงในจีน ทำให้ตลาดสินค้าความงามหรูในจีนแผ่นดินใหญ่ชะลอตัวลงอย่างมาก และอัตราการเปลี่ยนแปลงในตลาดค้าปลีกการท่องเที่ยวในเอเชีย และเขตปกครองพิเศษฮ่องกงต่ำลง ยอดขายเชิงออร์แกนิกยังถูกกดดันจากการกักตุนสินค้าที่ลดลงในตลาดค้าปลีกการท่องเที่ยวในเอเชีย รวมถึงแรงกดดันด้านสินค้าคงคลังจากการชะลอตัวของตลาดค้าปลีกเพิ่มเติม เอสเต้ลอเดอร์ชี้แจงว่าเนื่องจากภูมิทัศน์สินค้าความงามหรูที่ซับซ้อน และความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการฟื้นตัวของตลาดจีนและการท่องเที่ยวในเอเชีย บริษัทจึงลดเงินปันผลรายไตรมาสจาก 0.66 ดอลลาร์เหลือ 0.35 ดอลลาร์ นอกจากนี้บริษัทอ้างถึงปัจจัยเหล่านี้รวมถึงการเปลี่ยนแปลงผู้นำว่าเป็นเหตุผลในการยกเลิกการคาดการณ์ปีงบประมาณ 2025 โดยก่อนหน้านี้คาดการณ์ EPS ที่ปรับปรุงแล้วไว้ที่ 2.75 ถึง 2.95 ดอลลาร์ และรายได้ลดลง 1%ถึงเพิ่มขึ้น 2%เมื่อเทียบกับปีก่อน หุ้นโรบินฮูดร่วงลงเนื่องจากโปรโมชั่นกระทบกำไร หุ้นของโรบินฮูดมาร์เก็ตลดลง 15%ในวันพฤหัสบดี หลังจากที่บริษัทนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ออนไลน์ ประกาศผลประกอบการที่ต่ำกว่าคาดการณ์ เนื่องจากโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดลูกค้าส่งผลกระทบต่อผลการดำเนินงานบริษัทประกาศกำไรต่อหุ้นสำหรับไตรมาสที่ 3 ที่ 0.17 ดอลลาร์ โดยรายได้เพิ่มขึ้น 36%เมื่อเทียบกับปีที่แล้วอยู่ที่ 637 ล้านดอลลาร์ ซึ่งทั้งคู่ต่ำกว่าคาดการณ์เฉลี่ยของนักวิเคราะห์จาก Visible Alpha Robinhood กล่าวว่ารายได้ลดลง 27 ล้านดอลลาร์ เนื่องจากการจับคู่เงินให้กับลูกค้าจากการโอนและการฝากเงิน โดย CFO เจสัน วานิกกล่าวในการประชุมผลประกอบการว่า รายได้หักลบเหล่านี้คาดว่าจะเพิ่มขึ้นในไตรมาสนี้ในอัตราใกล้เคียงกันก่อนจะชะลอตัวลงในปีหน้า ตามรายงานจาก อัลฟาเซน วานิกยังกล่าวว่าการเพิ่มขึ้นของการฝากเงินในบัญชีโกลของบริษัท ไม่ได้กระตุ้นกิจกรรมของลูกค้ามากเท่ากับโปรโมชั่นอื่น ๆ ของเรา อย่างไรก็ตามโรบินฮูดชี้ว่าการเพิ่มขึ้นของสมาชิกโกลเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้รายได้อื่น ๆ ของบริษัทเพิ่มขึ้น 42%รายได้จากการซื้อขายเพิ่มขึ้น 72%จากการซื้อขายออปชั่นคริปโตเคอเรนซีและหุ้น ส่วนรายได้ดอกเบี้ยสุทธิเพิ่มขึ้น 9%หุ้นของโรบินฮูดมาร์เก็ตลดลงจากจุดสูงสุดในรอบเกือบ 3 ปี แต่ยังคงเพิ่มขึ้นเกือบ 90%ตั้งแต่ต้นปี โดยได้รับแรงหนุนเมื่อต้นสัปดาห์นี้ หลังจากบริษัทประกาศให้ลูกค้าสามารถเทรดเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ หุ้น Microsoft ร่วงลงจากการคาดการณ์ที่น่าผิดหวัง หุ้นของ Microsoft ลดลงในวันพฤหัสบดี หลังจากการคาดการณ์รายได้ของบริษัทต่ำกว่าที่วอลสตรีทคาดการณ์ไว้ และบริษัทด้าน Cloud Computing นี้ต้องเผชิญกับความท้าทายในการตอบสนองความต้องการของตลาด หุ้นลดลงเกือบ 6%เช้าวันพฤหัสบดี ส่งผลต่อหุ้นของบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่บางแห่ง โดยการร่วงลงนี้ทำให้กำไรสะสมตั้งแต่ต้นปีที่เคยสูงถึง 24%ลดลงเหลือเพียง 8%เมื่อวันพุธที่ผ่านมา Microsoft คาดการณ์ว่ารายได้ของแผนก Intelligent Cloud จะเติบโต 18%ถึง 20%ในไตรมาสปัจจุบัน ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ โดยการเติบโตของ Azure Platform Cloud Computing ของบริษัทคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 31%หรือ 32%ซึ่งชะลอลงจากไตรมาสที่ผ่านมา และช้ากว่าที่วอลสตรีทคาดหวัง การคาดการณ์ที่น่าผิดหวังนี้บดบังผลประกอบการไตรมาสแรกทางการเงินของบริษัทที่โดยรวมแล้วสูงกว่าความคาดหวัง Microsoft ประสบปัญหาในการตอบสนองต่อความต้องการ AI ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งผู้บริหารคาดว่าความท้าทายนี้จะยังคงอยู่ในไตรมาสปัจจุบัน CFO เอมี่ ฮูดในการประชุมผลประกอบการของบริษัทแสดงความมั่นใจว่าการเติบโตจะเร่งขึ้นในครึ่งแรกของปีหน้า หลังจากมีการเพิ่มความจุของระบบคลาวด์ นักวิเคราะห์เมื่อวันพฤหัสบดีมีมุมมองที่ดีต่อภาพรวมในอนาคต โดยชี้ถึงคำกล่าวจากผู้บริหารที่ระบุว่าความต้องการบริการ AI ยังคงแข็งแกร่ง และการเพิ่มการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน AI ของบริษัทจะช่วยตอบสนองความต้องการในอนาคต หุ้นเพโลตอนพุ่งขึ้น หลังผลประกอบการแข็งแกร่ง และการแต่งตั้ง CEO คนใหม่ หุ้นของบริษัทฟิตเนสเพโลตอนอินเทอร์แอคทีฟพุ่งขึ้น 25%ในการซื้อขายช่วงเช้าวันพฤหัสบดี หลังจากรายงานผลประกอบการไตรมาสแรกทางการเงินที่สูงกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ และการแต่งตั้งปีเตอร์สเติร์นผู้บริหารจากฟอร์ดเป็น CEO คนใหม่ เพโลตอนรายงานผลขาดทุนสุทธิเพียง 1 ล้านดอลลาร์ ซึ่งปรับตัวดีขึ้น 158 ล้านดอลลาร์เมื่อเทียบปีต่อปี และน้อยกว่าที่นักวิเคราะห์จาก Visible Alpha คาดไว้ที่ 51.7 ล้านดอลลาร์ รายได้ 586.0 ล้านดอลลาร์ยังสูงกว่าที่คาดการไว้ สเติร์นซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานของ Ford Integrated Services และเคยเป็นผู้บริหารที่ Apple จะเริ่มบทบาทใหม่ในวันที่ 1 มกราคมในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเพโลตอนประกาศว่าแบร์รี่แมคคาทีจะก้าวลงจากตำแหน่ง CEO และคณะกรรมการบริษัทได้ เริ่มกระบวนการค้นหาผู้นำคนใหม่อย่างครอบคลุม การเพิ่มขึ้นของหุ้นในวันนี้ทำให้เพโลตอนมีกำไรสะสมเพิ่มขึ้น 35%ในปี 2024 ซึ่งสูงกว่าผลตอบแทนของ S&P 500 หุ้น Uber ร่วงหนักหลังยอดการจองไตรมาส 3 ต่ำกว่าคาด หุ้นของ Uber เทคโนโลยีลดลงอย่างรวดเร็วในช่วงเช้าวันพฤหัสบดี หลังจากประกาศยอดการจองรวม Gross Booking ไตรมาส 3 ที่ต่ำกว่าคาด บริษัทระบุว่ายอดการจองรวมเพิ่มขึ้น 16%เมื่อเทียบปีต่อปีเป็น 41 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาส 3 ซึ่งต่ำกว่าค่าประมาณการของ Visible Alpha ที่ 41.3 พันล้านดอลลาร์ จำนวนการเดินทางเพิ่มขึ้น 17%เป็น 2.9 พันล้านครั้ง ซึ่งสอดคล้องกับคาดการณ์ แม้ว่าผลประกอบการด้านยอดขายและกำไรจะสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ บริษัทรายงานรายได้ 11.19 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าคาดการณ์ที่ 10.98 พันล้านดอลลาร์ กำไรสุทธิอยู่ที่ 2.6 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าคาดการณ์อย่างมากแม้ว่ารวมถึงผลประโยชน์ก่อนหักภาษี 1.7 พันล้านดอลลาร์จากการประเมินมูลค่าการลงทุนของ Uber ใหม่ CEO ดาราโคสโรชาฮีระบุว่าบริษัทยังคงพัฒนาแผนกลยุทธ์ด้านยานยนต์ไร้คนขับต่อไป Uber ได้ประกาศความร่วมมือหลายโครงการกับบริษัทพัฒนารถไร้คนขับอย่างเวโมในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ